ชัตเตอร์นะ
แหมจ้ะ
เนฟเนฟเนฟอ่ะพี่เนฟกดไว้กดไว้
ฉันหล่อเลยพี่บอลเนทยิ้มนะ
ทำไมหรอ
เปล่าไฟโฟกัสมันชัดดียืนโฟกัสครับ
เปลืองแบตมากเลย ก็ไม่ได้รูปอีก
เอาชาร์จกับรถเลย ชาร์จกับรถ
ใช้รถได้เหรอ
ไม่ได้
เอา
พี่บอล
วันนี้ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นว่าเห็นว่าเห็นแล้วยิ้มว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเลย
ขอไปซูมใกล้ๆดิ
เออ
รักยิ้มหรือตีนกา
ไม่แต่ก่อนตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆอยากมีรักยิ้มมากรู้ไหมทำยังไง เวลาพูดแม่อยากยิ้มไหม
ไหนไหนไหน
ถึงว่าว่าไม่ใช่ไหม
แม่แม่อย่างเงี้ยคุยกันตลอดเลย
ไหนไหนลากยิ้มไหนลากยิ้ม
เออ
โอ้
เฮ้ยไม่ใกล้ใกล้อีกดิ
นี่
พอแล้ว
นี่เวลาเวลาแม่พูดแม่ก็เก่งกันเดี๋ยวตีนกาขึ้น
จำไว้ อย่าว่าแต่แม่เลย
เนทมีไหม
มี มีหมดแล้วเป็นคนอารมณ์เป็นคนอารมณ์ดี
กามา กามาเร็ว
ใช่ ยิ้มอ่ะเริ่มมา
เราต้องยิ้มอย่างนี้ตาโตไว้
เหมือนไม่ใช่คนเลย
เก็บจมูกด้วยลูก
วันนี้เนทสวยนะ
เออวันนี้น่ารักอ่ะ
อืม
ชุดเนาะชุดน่ารัก
สุดด้วยคน
เออชุด
เฮ้ยคนคน
ด้วย
ไอ้เดีย
จริง
เออวันนี้น่ารัก
เดี๋ยววันนี้ถอดเสื้อ
ๆผิดปกติอ่ะ
เออ
อุ้ย
เอาอ๋อรู้แล้ว
ไม่เนไม่ค่อยแต่งตัวแบบนี้ไง
แม่แม่แม่ พี่บอลว่าวันนี้สวยผิดปกติ
ผิดปกติ
เพราะว่าเนทไปทำบุญมา
เออ
อ๋อ
จริงๆ วันนี้ไป
ปล่อยโค
เฮ้ยทำไมรู้เนี่ย
อ่า รู้ดิ
พี่บอลปล่อยบ่อย
โคโยตี้
บ่อยบ่อย
แต่พี่แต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 ่พี่บอลโคโยตี้ไง
โคโยต้า
เออคูบต
ไม่ใช่โคกระบือ
โคบูต้านั่นโคบูต้า
จริงเหรอที่ไหน
คู
ที่ไหนอะ
ที่วัดเสมียนนารีค่ะ
อ๋อวัดเสมียน
อ๋อ
แล้วก็ไปอ่ำ
วัสเมียนวัสเมียน
แล้วก็ไปอ่ำอะไรนะ
พี่บอลอย่าพูดถึงวันนี้พี่บอลชอบเรา
มี
ทำไมอ่ะ
มีความหลัง
อดีต อดีต
ความหลัง
อดีตฝั่งลึกอยู่
อดีตแห่งความหลัง
วัสเมียน
เดินหนีเลยเว้ย
เอาอะไรอ่ะ ขอโทษนะพี่บอลพอดีได้ไปทำบุญที่วัดเสมียน
เดี๋ยวร้องไห้โชว์เลย
ทำไมอ่ะไม่พูดละพูดละไปทำบุญมาก็เลยสงสัย
เออ
บุญมันส่งผล
ไปทำบุญที่ไหนนะ
อย่านะอย่าตีพี่บอล
แหมวันนี้อารมณ์ดีนะวันนี้อารมณ์ดี
อยู่แถวไหนนะ
ทำไมหรอ
เอ้าวัดเสมียนอยู่ไหนนะ
อยู่แถว
วัสเมียนอยู่แถวไหนนะ
อยู่แถววัดเสมียนนี่มีอยู่แถวไหนแล้ว
อยู่แถวดอนเมือง
หืม
เอาแถวนี้
อยู่แถวเกษตรอะ
ไปถูกด้วยเหรอวัดเสมียนอะ
หืม
แถวเกษตรไง
วัดเสมียนมีปล่อยวัวด้วยเหรอ
ไม่ใช่เถอะ
ไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคตังค์
ไม่ถึงเกษตรวัดเสมียนอะแถวถนนกำแพงเพชรอะ
แล้ว
ทุก
ก็ใช่ไง
แต่มั้ง
อย่างเลยค่ะแล้วก็อะไรนะมีไปลอดใต้โบสถ์
วันนี้ไปติดอยู่แถวนั้นอะ โง่ไง
อ้าวเขาไม่ก่อกำแพงเหรออ๋อโบสถ์โบสถ์จริงเหรอโบสถ์ที่นี่เหรอ
ลอดใต้โบสถ์ แล้วมันมีทางลอดด้วยเหรอ
เอ้า ไม่มีใครเคยไปเลยเหรอ
เคยไปแต่งานศพอะ
ไม่รู้เหรอคะว่ามีการลอดใต้โบสถ์ด้วย
ไม่รู้
ถ่ายชีวิตก็ไม่เคยไปที่นี่เนาะไม่เคยได้ยินเลยอะ
ลอดสามรอบ ลอดสามครั้ง อธิษฐานก่อนรอบสามครั้งแล้วก็มา
ส่วนมาก
ไม่เคยไปเลยวัน
โดนเขาหลอก
จุด
นี้อะ
ก็เปล่า
ไทยเอ้ยจุดเทียน
เคยไปแต่แบบ
ใครบอกใครบอก
ใครใครบอกให้ไป
ไปหมดแล้ว
ใครบอกให้รอด
รอด
มีคนแนะนำไปอ่ะ
เฮ้ยเขา
เฮ้ย
เฮ้ยเขาแบบ
ถามจริงโบสถ์โบสถ์เขาสร้างอยู่หรือเปล่า
เออเขาสร้างยังไม่เสร็จเปล่า
หรือว่า
ไม่ใช่ มันเป็นทางเลย
แล้วแล้ว
เออ
เป็นทางลอดแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เห็นพระพุทธรูป
แล้วไม่
แล้วก็ออกมาแล้วก็เห็นพระพุทธรูป
เออ
เห็นทำเลยไหม
แล้วก็ออกมา
เออ
เห็นทำเลยไหมทางเห็นทำ
ไหน ไหน
อะไรนะ
ไหนทำท่าแบบพุทธรูปหน่อยดิ
ถ้า ถ้ามุดมาอีกทีหันไปพระพุทธรูปก็อยู่ตรงนี้
เออเนทเอาท่าแบบพุทธรูปมา
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่
เห็นรูปไปเนี่ย
จะถ่ายรูป
ได้แล้ว
บ้า น่ารักจังเลย
ค่ะพระพุทธรูป
น่ารักออกอย่างเงี้ย
มันก็มันต้องพุทธรูปไง
ไม่แล้ว
ไม่ได้ปล่อยโคคือไงให้
ต้องย่อด้วยไง
จ่ายตังค์เหรอหรือปล่อยเป็นตัวเลย
ใส่ตังค์
บริจาคตังค์คือเราจะซื้ออะไรก็ได้แต่ว่าหนูไม่ได้เอาตังค์ไปเยอะ
ตัวอะไรตัวอะไร
หนูก็เลย
ตัวละเป็นหมื่น
ไม่ได้ถาม ไม่ได้ถามเขาหนูก็เลยเอาตามที่หนูมี
แล้วแต่รุ่นมั้ง
หนูก็เลยบริจาคไปเขียงแล้วก็
เหมือนสมทบทุนนะ
สมทบทุน แล้วเขาปล่อยทำพิธีปล่อยวันที่ 12 สิงหาวันแม่พอดีเพื่อที่จะส่งมอบให้
อืม
แล้วห้ามกินเนื้ออีกนะ
เกษตรกร
แต่หางวัว
และค่าคอมไม่ได้
หางวัวอร่อยมากนะซุปหางวัว
เหรอ
ปล่อยแล้วห้ามกินนัวอีกนะ
น้องวัวน้องน้องวัว
ฮะ
จริงเหรอ
เหรอ
เออ เวลาเขาปล่อยอ่ะ
หนูไม่กินเนื้อวัวอยู่แล้ว
จริงเหรอพลาดแล้วชีวิต
เอาเหรอไม่กินเหรอ
ไม่พลาดพี่บอล
นี้
ไม่หนูเคยกิน หนูเคยกินแต่หนูไม่กินแล้วต่อไปเนี้ย
หืม ไม่เคยกินยูอะเด
นอกจากอ๋อกินเคยกิน กินกินอยู่
จริงอ่ะ โดนนะโดนนะ
เอ้า
อร่อย
นะ
แต่ไม่สู้เนื้อย่างป๊อกเนื้อย่างเกาหลีแถวบ้านหนูหรอก
เก้าเก้าเจ็ด ฝั่งตรงข้ามอะนะ
หน้าบ้าน หน้าบ้าน
หน้าบ้านน่ะเหรอ
หมูเกาหลีเหรอ
ไม่เหมือนบอกตรงไม่เหมือนหมูเลย
ใจร้าย
ไม่อยากจะบอกว่าเหมือนอะไร
อะไรอ่ะ กี่โมงแล้วเหรอคะ
โอ้ยครึ่งสองทุ่มครึ่งเอง
ยังไม่ถึง
เอาลุกโอเค
ห้ามขึ้นกับสามทุ่มด้วยพอใครแล้วไปพอใครแล้วขึ้นสามทุ่ม
อันนี้มาเร็ว
เหรอเฮ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอเราขึ้นสามทุ่ม
แล้วให้หนูยืนอยู่งี้เหรอ
นั่งในรถก็ได้
แล้วไม่เบื่อหนูเหรอ หนูพูดอยู่เงี้ย
ไม่เบื่อไอ้ติ่งจะตายเมื่อวานก็ไม่ได้เจอ
เอ้ย
โอ้ยพี่บอล
วันละวันละวันละ
อ้วก
ไม่ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปที่ลอดโบสถ์หน่อยดี มีคนรอดเป็นเพื่อนไหม มีคนอื่นไหม
มีค่ะมีก็แม่
ยังเพราะว่าคุย
อ๋อ
แม่หนูรอดเป็นเพื่อน
กันอยู่
มึง
ไม่คนอื่นนะคนอื่นอะ
หมายหมายถึงคนจริง ๆ หรือว่า
ใช่ใช่
ไม่
มี
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะ
อ๋อ
ไม่ใช่มีแค่แม่กับ
ไม่เอาเดี๋ยวบาปไม่อยากจะเมาส์เลย
เนสสองคน
อยากฟัง พูดเลยแล้วกัน บอกว่า
ไม่ไม่อยากเมาส์
อัดอัดวิดีโอไหมอัดอัดได้ไหม
ไอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่าน
ไม่ต้องอัดไม่ต้องอัดเอาไม่อัดเอา.